ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาย่ำรอบนี้นะครับ ใส่รอบอยู่สองหลังครับรอบยื่นครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ว่าสิมานบ่ไปเบิ่งนำกันครับ จับมาใส่นอจับ โอ้น้ำตื้นแห้งแหละครับพี่น้อง น้ำบกแห้ง บกไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้ก็บ่ได้มาย่ำหลายมื้อแหละพี่น้อง มาเบิ่งส่งสิบ่ขึ้นว่า3-4มื้อล่ะ โอ้น้ำบกคักอีหลี โอ้เขามั่งมองเทือกควมนี่ไหม เขามั่งป้ายมันออกได้แล้วนี่มันบ่เข้าหลอกแล้ว ได้มาเฮ็ดใหม่นะ นี่ พวกนี้หู้จุงพุงนี่ ถ้าสิอยู่ให้บ่ เบิ่ง มีปลาแลนบ่ คือให้พอโตบ่เนาะ ปลาได้ปีกนี่บ่ โอ้มีถือตัวพี่น้องต่ำอยู่ นะ โอ้ ต่ำโอ้เปียกหมดเลยว่ะ ต่ำใหม่กัน นี่พี่น้อง ได้ปิ้งอยู่ตัว ครับได้3ตัวครับ นี่ ปลานิลครับ ปลาบูตัวหนึ่ง ปลานิล2ตัว เปียก หมดเลยครับ ก็ได้ต้มตัวพี่น้อง คือแต่ว่าสิบ่ได้พอโตตัวนี้ ตั้งหลายมือครับพี่น้องบ่ได้มายาม ว่าโอ้มันได้ปลาไปปิ้งกินบ่มัน นี่ก็มันตัวได้เยอะ2ตัว ตัวนี้ เพิ่งลังนั่นก็สิถึกบ่ ตัว ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ อันนี้ทุ่มจังอ่ะไม่ ดีดี ปลาบู นี่ สำนีกันแล้วแรงแล้วพี่น้อง แล้วแรงแล้ว โอ้ดินคักเปียก เพิ่งยันมีหมองขาดวะ ใส่ไว้ขึ้นอีก ก่อน เอ้ยดะตู้วิ่งติดท่าน โอ้ น้ำกับขั้นพี่น้อง ว่าห้อยขั้นเนี่ยหลาย แลครับพี่น้องมือปีนี้ได้มือหูมีมาหอยขัดครับ บ่ได้มาเฮ็ดหมู่นี่ใหม่เลยเนาะ ผมก็ควมเฮือนี่ครับ ทางนี้บ่เคยถึกแต่ก่อนก็ถึกอยู่ครับเดี๋ยวนี้บ่ถึก เงียบเลย คันมันถึกมาจับรอบสิมันสิตั้มให้หูเลยนะกึบเลยครับ นี่เงียบ เงียบเงียบ มีบ่ เงียบ ถึกเต่าน้อยพี่น้อง เต่าให้ลายแถวนี้ เต่าน้อยๆครับ บ่ถึกแล้วมัน นี่ที่ใส่คางนะครับมันนี่ที่ใส่อวยน้ำไปทางคุณคือ ไล่นี่บ่ถึกเลย กลับทางขึ้นกัน บ่ถึกนี่เลย จุดนั้นมันขาดบ่ฮู้ครับ มัดวางกลางนี่มัดไว้ บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังมันบ่ถึกบ่ถึก ว่าน้ำบกวิดเห็นฮูจงปุงนะครับ สงสัยปลาโดแล้วซ้ำขาด วันนี้บ่ลงเลย นี่แหละ หันหน้าไป คือเก่าครับ เต่าหน่อยนะ มันถึกดอกครับ เต่าหน่อย ปล่อยครับ ก็ได้ปลานิลสองตัวเท่านี้แหละพี่น้อง ใส่ไว้ เสือนอนกินครับ ได้สองตัววันนี้ก็ดีแล้วครับ พอได้ปิ้งกินข้าวแลงอะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ข้ามโฆษณาครับ พอให้มีรายได้ พอมีกำลังใจนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ